สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะแพรวาทารอตเก้าหนึ่ง วันนี้เรามาทำนายดวงชะตาเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมในเดือนกันยายนนะคะ ผู้ที่เกิดธาตุลมราศี เมถุนตุลกุมนะคะ มาดูเป็นแนวทางดูคร่าวๆ ดูเป็น guideline เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ในคำทำนายอาจจะมีสิ่งที่ใช่และสิ่งที่ไม่ใช่ให้คุณเก็บเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆนะคะถ้าความรักความสัมพันธ์ของคุณดีอยู่แล้ว อย่าใส่ใจในส่วนนี้ เพราะว่าดวงเป็นดวงของบุคคลหลายๆคนนะคะ ดวงโดยรวมนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งสามสถานะคนโสดคนมีคู่ คนมีตัวเลือกคนคุยนะคะ ขอไพ่ให้ ชาวธาตุลมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ความรู้สึกที่มันยังปลดแอกตัวเองไม่ได้นะคะ หลายคนโดยเฉพาะคนโสดเนี่ย คุณค่อนข้างนิ่งๆกับตัวเลือกของคุณกับคนคุยนะคะ ช่วงนี้มีใครเข้ามาแต่ก็อาจจะไม่ใช่คนที่ตรงใจคุณเท่าไหร่นะ แต่มันเป็น ความรู้สึกที่ค้างๆคาๆเป็นความรู้สึกที่แบบคุยก็ได้ ไม่คุยก็ได้ ยังไงก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้วิตกกังวลถือยึดมั่นในตัวของคนเหล่านี้สักเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณเองนะคะเหมือนคุณน่ะมีอะไรที่มันสำคัญกว่า อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน โอกาสดีๆที่คุณกำลังตั้งใจทำณเวลานี้นะคะ หลายคนเป็น The Empress นะ คุณเป็นที่ยอมรับในสายตาของคนรอบข้าง แล้วก็เป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีความมาดมั่น ช่วงนี้งานและเงินของคุณนะคะ เหมือนกับมันเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองจะกำหนดได้ด้วยซ้ำไปนะคะ ถ้าไม่รีบทำตอนนี้หรือถ้า ไม่พร้อมอ่ะ มันก็อาจจะทำให้คุณจะต้องเสียโอกาสนี้ไป หรือว่าจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งอ่ะ ต้องใช้เวลาเลยทีเดียวนะคะ ปัญหาการในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ แต่มองว่ามันเป็น มันเป็นปัญหาที่ไม่ได้มี อิทธิพลอะไรมากกับตัวคุณ อาจจะแค่อึดอัด หรือมันถูกจำกัดในเรื่องความคิดการตัดสินใจนะคะ เป็นชีวิตที่มันแบบปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรัก โดยเฉพาะคนที่มีคู่มันจะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ มันต้องปล่อยให้มันเป็นไปก่อน คุณอย่าเพิ่งเข้าไปแก้ไข เพราะว่าถ้ามันอึดอัดหรือมันไม่สบายใจมากๆ ถ้าคุณ ตัดสินใจอะไรรวดเร็วนะคะ มันก็อาจจะมีผลที่ทำให้เรื่องมันแย่ลง คุณจะต้องปล่อยเวลาให้มันแก้ไขด้วยตัวของมันเองนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มองว่าหลายๆคนก็เป็นคนที่เสน่ห์แรงอ่ะเป็นคนที่มีใครมาชอบหรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไป ถูกใจคนคนหนึ่งนะอันนี้ทั้งสามสถานะนะคะหรือว่าคนมีคู่คุณอาจจะไม่ได้มีในส่วนนี้ก็ได้เรามารับฟังในส่วนภาพรวมนะคะ Nine of Cups ใบนี้คือเจอคนคนหนึ่งอ่ะที่พร้อมแบบ มันใช่นะคนคนนี้แต่เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณหรืออาจจะเป็นคนที่คุณเองไม่คาดคิดว่าเขาจะมาชอบคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นการตัดสินใจตกลงปรงใจกับคนในลักษณะนี้นะคะตัวเลือกเราเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แต่ อยู่ดีๆก็แบบ โผล่ขึ้นมาแล้วแบบ เป็นคนที่มันตรงใจอ่ะเป็นคนที่ใช่เลยทั้งๆที่เราไม่ต้องใช้เวลาคุยอะไรมากนะคะทั้งๆที่เรานิ่งมาดูใจคนอื่นมาหรือคุยกับตัวเลือกมาเรื่อยๆแต่มันแบบ ก็ยังเป็นแบบเดิมๆสำหรับคนคนนี้ที่ถ้าเขามีโอกาสเข้ามาหาคุณในเดือนนี้ก็จะเป็นคนที่ตรงใจเลยจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายด้วยนะคะอาจจะเผลอๆไม่ได้คุยอะไรกันไม่ได้จีบไม่ได้ใช้เวลาศึกษาดูใจกันเลยอ่ะแต่คุณตัดสินใจคบเลยนะคะเหมือนในแอปคัสใบนี้นะคะ ธาตุลมเดือนกันยายนนี้หลายๆคนมี energy ของความ เศร้าหมองการเสียความรู้สึกการผิดหวังเสียใจอยู่เลือนลางหรือประมาณประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังคงคิดอยู่อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆหรือเรื่องราวที่คุณวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์นะคะให้คุณให้เวลากับตัวเองให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้เวลาในเรื่องหน้าที่การงานแล้วโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากจะทำมากกว่าอย่าไปคิดถึงตรงนั้นนะคะมองว่าหลายคนยังคงมีความรู้สึกที่แบบว่าวิตกกังวลอยู่ในใจนะคะ คุณจะต้องเอามันออกไปจากชีวิตของคุณให้ได้อย่าให้มันมาเป็นตัวถ่วงความเจริญหรืออย่าให้มันมาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่ะ ไปต่อไม่ได้นะคะสำหรับคนที่เสียใจนะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันว่าแล้วแนวโน้มแนวทางคุณเป็นอย่างไรสำหรับคนโสดนะคะ ต่อไปนะคะคนโสดราศีเมถุนตุลกุมนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกันยายนนะคะ ตัวคุณณเวลานี้เหมือนคุณกำลังพยายามที่จะกลับไปเริ่มต้น ความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งที่ซึ่งคุณอาจจะหนีเข้ามาหรือซึ่งคุณอาจจะมีปัญหากันมาก็ได้ช่วงนี้อาจจะเป็นคนคุยตัวเลือกหรือคนเก่าของคุณนะคะมันเหมือนกับ คุณยังไม่ได้รับในสิ่งที่คุณน่ะทำให้เขานะคะอาจจะทำเยอะแล้วก็ได้กลับมาน้อยหรือในส่วนนี้ มันเหมือนกับตัวคุณเนี่ยต้องการที่จะหลุดจากสถานการณ์ณเวลานี้ที่คุณรู้สึกอยู่อ่ะ มันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะหนัก หรือบางคนอาจจะแบบรับไม่ได้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นตัวเลือกคนคุยหรือว่าคนเก่าของคุณก็ได้อย่างที่บอกนะคะ Three of Wands เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ที่จริงอ่ะ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนจะต้องออกห่างกันหรือจะต้องไกลกันออกมานะ แต่มันก็แค่ไม่กี่ก้าว เหมือนกับว่ามันเป็น มันเป็นปัญหาอยู่ที่ตัวเขา แต่คุณไม่สามารถที่จะแบบ สานต่อให้ดีกว่านี้ หรือตัวคุณเองเนี่ย คือไม่อยากที่จะพยายามต่อแล้วก็ได้นะคะ เลยปล่อยให้เป็นแบบนี้นะคะ ยังมีการส่องมองมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แล้วก็เป็นเหมือนกับการรอค่ะ การรอคอยเพื่อที่จะกลับมาเป็น Three of Wands น่ะ เป็นสิ่งที่มั่นคงซึ่งกันและกันนะคะ มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวคนเก่าของคุณก็ได้ในบางคนหรือในหลายๆคนนะคะ หรือถ้าในลักษณะในลักษณะนี้ก็เป็นตัวเลือกของคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกกับคนคนนี้นะคะ แต่ว่าเขาเองอาจจะทำให้คุณเหนื่อยมามากพอแล้วว่า เออ คืออยู่นิ่งๆดีกว่า หยุดดีกว่าเนี่ย เหมือนเราทำฝ่ายเดียวแล้วเขาก็รับนะคะ มันเป็นสิ่งที่มันตรงกันข้ามกันเสมออะ บางทีการที่เรา เราคอยอะไรที่มัน มันไม่มีแนวโน้มว่าจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น เราก็ขอแบบหยุดดีกว่า อาจจะพอดีกว่า หรืออยู่ให้ห่างกันช่วงนี้ก็ได้นะคะ อาจจะห่างกันออกมาก็ได้นะคะ ตัวคุณเองก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่มีตัวเลือกนะ ถึงแม้คุณจะแบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่จะต้องต่อสู้อ่ะ คุณก็ยังมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แต่มันเหมือนกับคุณหนีความรู้สึกตัวเองอย่างที่บอกเนี่ย สองใบเนี้ย Seven of Swords กับ Five of Swords นะคะ เพื่อนๆกดดันตัวเองมากเกินไปอ่ะ บางทีถ้าคุณมีโอกาสเจอคนใหม่ ก็รับเอาไว้บ้าง เพราะว่าทุกคนไม่ได้เหมือนกันนะ คุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่าเขานะคะ แล้วเวลาคุณจะรักใครคบใครจริงๆ คุณศึกษาดูใจกันให้นานก็จะดีกว่านี้นะคะ เนี่ยมันเหมือนบางทีเราเชื่อมั่นในตัวเองมาก่อนหน้านี้ จนตอนเนี้ยเราแบบไม่เชื่อมั่นแล้วอะว่าเฮ้ยความรักมันจะแบบดีอย่างที่คิดนะคะ ให้คุณอดทนนะคะ อดทนรอแล้วก็จะมีโอกาสใหม่โอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณเสมอสำหรับคนคนนี้ที่คุณยัง เป็นปัญหาที่ไม่รู้จบรู้สิ้นน่ะ มันก็ยัง ยังเป็นในลักษณะเดิมนะคะ เมื่อกี้ไพ่ใบสุดท้ายเป็น อะไรนะ เป็นแปดดาบ ก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ยังปลดแอกไม่ได้ณเวลานี้นะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ เฮ้ยสำหรับคนโสดที่มันแบบว่าอยากจะพอในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ มันก็ยังคงมีการเฝ้ามองส่องมองของใครสักคนหนึ่งนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ มองว่าจะเป็นตัวคุณเองอ่ะ คุณก็ยังมีคนที่คุณแอบชอบแอบปลื้มนะคะ ให้โอกาสตัวเองให้มากๆนะ เรามาดูว่าแล้วคนคนนั้นที่คุณ รู้สึกกับเขาเป็นอย่างไรนะคะ หรือว่าตัวเลือกที่คุณรู้สึกมากที่สุดณเวลานี้นะคะ อ่ะมันเป็นอย่างนี้ มันอาจจะเป็นฝั่งตัวเขาเองที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกนะคะ หรือไปทำอะไรมาที่มันเกินที่แบบจะแก้ไขเกินที่คุณจะรับได้ หรือมันอาจจะสลับกันเป็นเรื่องของตัวคุณเองที่ทำให้เขาเสียความรู้สึก จึงทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหานะคะ มันเริ่มต้นมาจากการ ที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องการแล้วอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้ให้ อาจจะมีการเรียกร้องในบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เท่าเทียมกันนะคะ เขาอาจจะขออะไรคุณมาแล้วคุณไม่ได้ให้ เขาอาจจะไปใส่ใจสนใจคนอื่นนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ หรือว่าจะเป็นตัวคุณเองที่ต้องการในบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถจะให้ได้นะคะ ก็เลย มีปัญหากันในความสัมพันธ์นะคะ จนบางคนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเป็นเรื่องที่คุณแบบ ไม่อยากจะทนไม่อยากจะรับก็ได้นะ ในลักษณะตัวเลือกหรือคนโสดที่เพิ่งจะแบบ คุยคุยกันก็เป็นในลักษณะที่ เอ่อคนที่เขาแบบ มันมี energy ของความ ไม่ลงรอยกัน หรือว่าเป็นนิสัยลักษณะส่วนบุคคลที่ทำให้คุณมีปัญหากันนะคะ คุณอาจจะคุยกับใครไม่นานแล้วอาจจะมีการ ที่แบบหยุดยุติหรือว่าอยู่ในโหมดแห่งความเงียบ โหมดแห่งความนิ่งไปทั้งๆที่เอซอฟคัพใบนี้นะคะ แล้วตัวคุณเองนะคะ หกเหรียญเนี่ยชอบกันชอบกันมากนะคะ มองว่าตัวเขาเนี่ยก็รู้สึกกับคุณเช่นเดียวกัน แต่เหมือนว่าเขาเลือกไม่ได้อะเขาไม่รู้จะทำยังไงนะคะ จะติดมันเหมือนกับเป็น บ่วงเวรบ่วงกรรมที่ทำให้เขาแบบยังไม่มั่นใจตัวเองอะว่าจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ว่าเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะ ถ้าณเวลานี้คุณทะเลาะกันหรือว่าไม่ไม่เข้าใจกันนะคะ คนคนนี้ยังเหมือนกับ ต้องการอะต้องการ ความรักความเอาใจใส่หรือต้องการ ความเข้าใจจากตัวคุณน่ะเหมือนมีแนวโน้มเป็นลักษณะคล้ายๆเด็กๆคล้ายๆคนที่นิสัยแบบขี้งอนนะคะแล้วอาจจะเนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่ต้องการจากคุณมากอ่ะแล้วคุณก็ให้อย่างเดียวนะคะเลยบางครั้งเราก็แบบเบื่อสถานการณ์แบบนี้นะคะให้เท่าไหร่ไม่เคยพอด้วยซ้ำนะคนแบบนี้ประมาณนี้จากหน้าไพ่นะคะ เขาอยากจะเลือกทำอะไรที่มันถูกต้องอ่ะที่มันชัดเจนอ่ะแต่เหมือนกับว่า พอเขาหันมาแบบหาคุณน่ะเขาก็รู้สึกว่า มันเหมือนไม่มีแรงที่จะตัดสินใจอะค่ะเชื่อว่านะตัวเขาถ้าเป็นรักสามเศร้าหรือเป็นตัวเลือกเขาอยากจะเลือกคุณมากเลยอะแต่คุณเองทำให้ตัวเขาไม่มั่นใจอะค่ะ อืมคุณอาจจะหนีอะหนีแล้วคุณไม่สู้ก็ได้นะ นะคะในความสัมพันธ์นะคะบางคนก็อาจจะเฮ้ยพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย อยู่ในสถานการณ์ที่ก็ไม่กล้าจะตัดสินใจอยู่ดีนะคะ แล้วเจ้าชู้ด้วยคนคนนี้นะคะอะไรหลายๆอย่างความต้องการในตัวของเขาอะจึงทำให้เขามีโอกาส ที่จะมีความรู้สึกกับคนอื่นได้ง่ายนะคะที่จริงแล้วเนี่ยมันคนแต่ละคนมีบ่วงกรรม ของตัวเองไม่เหมือนกันนะคะเขาเป็นในลักษณะนี้นะคะต่อไปเรามาดูว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของตัวคุณเป็นอย่างไรนะคะคนโสด คนโสด นะคะ Emperor เนี่ยตัวเขานะคะมองว่าเป็นตัวเขา Emperor กับ Nine of Wands เนี่ยบทจะมาเขาก็มาหาคุณนะคะมาแบบรีบร้อนมาแบบตั้งใจตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นบางทีก็อาจจะมีเรื่องให้คุณช่วยหรือมีหรือมีแบบอะไรที่คุณแบบแปลกใจประหลาดใจเสมอนะคะคนคนนี้ มองว่าเขาก็หยิ่งนะไม่ยอมง้อตัวคุณเองก็เหมือนกันนะคะ Emperor นะค่อนข้างมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ต่างคนต่างถือทิฐินะคะความสัมพันธ์ของคุณแม้ว่าคุณจะรู้สึกกับคนคนนี้มากแล้วก็มันเป็นในทิศทางที่คุณจะต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลาอย่างที่บอกยังมีการไปมาหาสู่ยังมีการติดต่อหรือมี การจีบการพูดคุยการให้โอกาสกันเสมอในความสัมพันธ์น่ะเป็นในลักษณะที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันแต่ว่า พอเวลาที่จะตัดสินใจจริงๆแล้วก็อยู่ในโหมดของตัวเลือกนะครับนะคะ อยู่ในโหมดของตัวเลือกที่มัน มันยังต้องมีกันและกันไว้ตรงนี้นะคะ คือเขายังไม่ปล่อยคุณนะคะ ตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกัน ปากคุณอาจจะบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ใส่ใจคนคนนี้ก็ยังยังอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่ดีนะคะ ยังมีการให้โอกาสซึ่งกันและกัน แล้วก็ คุยกันสนทนาในในโลกโซเชียลนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณตัดสินใจร่วมกัน หรือเป็นการขอความช่วยเหลือก็ได้นะคะ จากทั้งฝั่งเขาแล้วก็ฝั่งคุณนะคะ ต้องคุยกับคนคนนี้อยู่ ยังคงต้องเจอกัน ยังคงต้องคบกันในลักษณะตัวเลือกนะคะ มันจะมีโอกาสที่ทำให้คุณจะเจอคนที่มันใช่จริงๆนะ ในบรรดาตัวเลือกของคุณทั้งหมดเนี่ย นะ มันจะมีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นตัวเลือกอยู่ดีมาก็แบบโป๊ะเลยเข้าทางเลย เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเลยนะคะ ขอให้คุณเจอคนคนนั้นนะคะ คนโสดนะคะ เป็นไปได้ที่เขาจะมาขอโอกาสคุณด้วยนะขอคืนดีกับคุณน่ะ ขอเริ่มต้นนะคะจากการเป็นตัวเลือกแล้วแบบมาเลื่อนความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ มองมองแล้วคุณก็ใจแข็งใจหินนะคะ อันนี้ความสุขของคุณความรู้สึกของคุณตัดสินใจและเลือกเอาเลยนะคะ ถ้าคุณไปเป็นตัวเลือกของเขานะคะก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่คุณจะเป็นคนที่สำคัญ หรือว่าเขาเป็นตัวเลือกของคุณก็อยู่ในโหมดที่ เรื่อยๆอะไรก็ได้ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าถามว่ารู้สึกไหมรู้สึกแต่เหมือนมันห่างออกไปแล้วนะคะ บางคนคุณอาจจะยังมีหน้าที่หรือมีอะไรที่คุณจะต้องตัดสินใจร่วมกันกับคนคนนี้อยู่นะคะ ก็เลยต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ยังตัดไม่ได้ ตัดไม่ขาดนะคะ จะเลือกเป็นคนรักก็ยังไม่ได้ก้ำกึ่งนะคะ อ่ะสำหรับคนโสดก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคนรักแล้วหรือคุณมีครอบครัวแล้ว หรือเพิ่งจะตัดสินใจคบใครมาช่วงนี้นะคะ คุณช่วงนี้การงานคุณค่อนข้างเหนื่อยนะคะ หลายคนเนี่ยคุณจะต้องต่อสู้กับคู่แข่งของคุณ แล้วก็สิ่งแวดล้อม รอบตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหรือคนในที่ทำงาน หรือครอบครัวนะคะ ที่คุณจะต้องรับผิดชอบเนี่ย Seven of Wands เนี่ยช่วงนี้เหมือนสู้รบกับกับตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะ มางานเหนื่อยงานหนักไม่พอยังต้องมาจัดสรรจัดการเรื่องของคนด้วยนะตัวเองยังไม่มีเวลาให้ตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะสิ่งที่ต่อสู้อยู่ณเวลานี้คือความรู้สึกของตัวเองอะ นับคัสนะคะแต่ว่า คุณเนี่ยยังมีคนที่เขาทำให้คุณรู้สึกดีนะเป็นคนรักของคุณเองหรือเป็นคนในครอบครัวนะคะมันมีความรู้สึกดีมีความหวังดีซึ่งกันและกันอยู่ในนั้นนะคะถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยอะแต่เราเหนื่อยเพื่อคนที่เรารักประมาณนี้นะคะมันก็แบบมันก็รู้สึกดีแล้วนะคะบางครั้งเนี่ย งานที่ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวนะนาที่นี้นะคะราชาไม้เท้าเนี่ยยิ่งคุณผ่านพ้นอุปสรรคแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตหลายคนเป็นเจ้าคนนายคนหรือหลายคนจะต้องรับผิดชอบในส่วนชีวิตของคนอื่นหรือรับผิดชอบอะไรมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันทำให้คุณเหนื่อยเหนื่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เหนื่อยจนอยากจะหนีไปพักผ่อนนะคะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสนั้นนะคะมันเหมือนมีอะไรอีลุงตุงนางไปหมดช่วงนี้นะคะเมถุนตุลกุมความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้จืดจางนะคะแต่อาจจะเป็นการห่างกันในเรื่องระยะทางหรือว่าต่างคนต่างมีปัญหาหรือมีหน้าที่ที่คุณจะต้องจัดสรรจัดการช่วงนี้คุณเองก็เหมือนแบบอยากจะหนีอยากจะหนีไปให้แบบ ไกลๆอ่ะหรือไปปลดแอกชีวิตของตัวเองอ่ะอยากจะทำอะไรที่ทำให้ตัวเองตื่นขึ้นอาจจะเพิ่มพลังชาร์จพลังชาร์จแบตความรู้สึกของตัวเองนะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันเผชิญอยู่กับคุณเองนะเวลาเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหถ้ามีเวลาพักมีเวลาส่วนตัวในสิ่งที่อยากจะทำน่ะมันก็แบบ อาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ แต่คุณเป็นคนที่มั่นคงในความรักและรักใครรักจริงนะคะ Three of Wands ใบนี้นะคะบางทีอาจจะเป็น ตัวคุณเองอะ ที่จะส่องมองและสังเกตการคนรักของคุณเสมอนะคะบางครั้งที่ห่างกันหรือบางครั้งมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในเรื่องระยะทางหรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องแก้ไขร่วมกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณเองจะเป็นคนเริ่มต้นก่อนหรือคุณเองจะเป็นคนที่ ทำให้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ มองว่าถ้าเขาไม่ป่วยก็อาจจะมีอะไรที่มันทำให้เสียความรู้สึกตัวเขาเองอาจจะจบในเรื่องหน้าที่การงานแล้วมาเริ่มต้นงานใหม่หรือเปลี่ยนแปลง ในชีวิตอะเขาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตน่ะเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเข้ามาช่วงนี้ก็อาจจะยัง ไม่พร้อมนะคะไม่พร้อมในอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องเข้ามาแก้ไขจัดสรรจัดการช่วยเหลือเขานะคะบางคนก็สุขภาพเป็นโรคประจำตัวเป็นโรคที่ทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะคะงานก็แบบค่อยๆทำไปหรือ มันเป็นงานใหม่ที่เขายังยังไม่มั่นคงหรือยังรับผิดชอบได้ไม่ดีพอนะคะก็ยังคงมีความเจ้าชู้ไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะบางคู่อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคู่ของคุณนะคะเป็นคนที่ใครเห็นใครรักใครเมตตานะไม่ได้เจาะจงว่าอาจจะเป็นเพศตรงข้ามอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่ มันมีบุคลิกแห่งความเมตตาอยู่ในตัวเขานะคะ อืมคนคนนี้นะ ทำงานเหนื่อยทำงานหนักเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกับว่าหา อะไรที่มันเป็นแรงจูงใจในการใช้ชีวิตให้มากยิ่งขึ้นน่ะตัวเขาเหนื่อยขึ้นเขาก็มีอะไร ที่ดีๆมองดูเหมือนตัวเขาเหนื่อยกว่าคุณอีกนะคะเหนื่อยจนแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนล้มตัวนอนก็คือสลบสลายนะคะแล้วก็ เขาก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมาอาจจะมีการคุยกันเปิดนะแต่มันไม่ได้จริงจังอะไรนะคะเนื่องจากเป็นคนมีเสน่ห์มันก็จะมีคำพูดหรือบุคลิกหรือหน้าตาอะไรที่มันชวนมองสำหรับคนรักของคุณนะคะจึงทำให้คุณมีปัญหากันในเรื่องนี้ก็ได้นะคะ ในในหลายๆคู่นะคะแต่คนคนนี้เขาก็รักคุณอย่างเปี่ยมล้นนะคะรักคุณอย่างจริงใจและพร้อมที่จะแบบเหน็ดเหนื่อยไปกับคุณนะคะพร้อมที่จะ ช่วยเหลือคุณด้วยนะคะในสิ่งต่างๆที่คุณผลักดันให้กับตัวเขาเป็นคนรับผิดชอบอ่ะเขาก็ทำออกมาได้ดีนะคะถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่พร้อมบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีความรู้มากเท่ากับตัวคุณนะคะเป็นคนที่ยังไว้เนื้อเชื่อใจคุณค่อนข้างที่จะฟังคุณด้วยนะคะเรามาดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเดือนกันยาเป็นอย่างไรนะคะ คุณเป็นคู่รักที่รักกันแล้วก็เข้าใจกันมากๆนะคะเราก็เน้นในเรื่องของความยุติธรรมนะใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่รวมน่าจะเป็นทั้งคู่เลยนะคะก็คือตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะ แบบไม่อยากจะทำอะไรที่มันผิดไม่อยากจะทำอะไรที่มันไม่ดี ในเรื่องศีลธรรมในเรื่องจรรยาบรรณแล้วก็ความถูกต้องเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะจึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นในแง่ที่แบบมันยิ่งมั่นคงมากยิ่งขึ้นหลายคนอาจจะแค่คุณไม่มีเวลาไม่ได้ใส่ใจกันนะคะที่จริงแล้วบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจช่วงนี้จะต้อง ผนึกมือกันให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินนะคะการเงินที่มันมีปัญหาหรือว่าเงินเก็บที่เราจะนำออกมาใช้หรือการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องพึ่งกันและกันนะคะเหมือนกระจกสะท้อนเหมือนเงาสะท้อนว่าคุณเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันแล้วนะสิ่งไหนที่คิดตัดสินใจมันควรจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันจะทำให้คุณไม่มีปัญหานะคะช่วงนี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเก็บทองอย่างเดียวนะคะไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะมีแนวโน้มเรื่องของการปกป้องกันนะคะปกป้องใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัวคนรักแต่อาจจะลืมในเรื่อง คำพูดเล็กๆน้อยๆความเอาอกเอาใจหรืออาจจะเป็นการกอดกับ ถึงเนื้อถึงตัวเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คนรักเนี่ยเขาปลอดภัยในความรู้สึกว่าคุณคือแบบ คนของเขานะคะหลายคนคุณอาจจะ อยู่กันแบบธรรมดาจืดชืดหรือไม่ได้ใส่ใจอะไรกันก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ย มันจะเป็นคนรักของคุณน่ะที่เขาต้องการให้คุณใส่ใจเขานะคะหรืออาจจะสลับกันก็ได้นะคะ มันเหมือนเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็ยังดีอ่ะกับการแสดงออกของตัวคุณเองที่ทำให้เขาแบบ เขามีพลังในการที่เขาจะสู้ต่อหรือมีพลังที่จะทำในสิ่งที่ดีๆให้กับตัวคุณนะคะมันอาจจะสลับกันก็ได้นะสิ่งนี้ที่อยากจะบอกคุณนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณมั่นคงนะถ้ามีในเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาในบางคู่นะคะก็ไม่สามารถที่จะแบบ เข้ามาแทรกซึมและทำให้มีปัญหาอะไรในชีวิตของคุณมากมายด้วยซ้ำไปนะคะเป็นความรักที่ยังคงให้อภัยและยึดถือยึดมั่นในกฎเกณฑ์ในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ สำหรับชาวธาตุลมเดือนกันยายนนะคะก็มีเท่านี้นะคะ